ปวดหมองว่ะพี่ไอ้เหี้ย
ไอ้บอยประกอบทำไมเล่นไม่ค่อยฟังเพื่อนเลยวะ
เฮ้ยไอ้งอกพูดมากต่อยปากหลุดนะบอกไว้ก่อนปากเล็กไรเนี่ย
มึงชบมึงชบกูมามึงชบกูมา
กระจอกไอ้สัตว์กระจอกกระจอก
เออกระจอกมึงฟังไว้กระจอก
เออ เจ็บ
โหลพี่
ไอ้กูติด
หายไปไหนวะ
โอ้ย
มึงเล่นแบบปะเนี่ย มึงตัวแข่งคือมึงตัวแข่งดูไว้จริงปะเนี่ย เฮ้ยลงลงมีรถอีกคันมีรถข้างล่างมีรถข้างล่าง มีรถข้างล่างมีรถข้างล่าง ไหนวะ
โหลพี่มันย้ายบอกไงพี่มันย้ายบอกไงอ่ะ
เฮ้ยมันไปล่างไปตรงนี้แหละ
พี่มันย้ายบอกไงอ่ะ
เกเจียงไอ้น้อง
เออแล้วปะเนี่ยไม่มีตำรวจไม่มีอะไรเลยโอ้โหตำรวจห้าจอดจอดเฉยๆก็เออแล้วเนี่ย
ใครไม่มีอะไรไม่ต้องพูดนะ
เออไปช่วยไปก่อน
ไป
มีแฟงไปด้วยดิ
มันหอไหนวะฟังมึงฟังมึงฟัง
เฮ้ยไอชีพมาจอดเฉยๆมันก็เออแล้วน้องตำรวจห้าคนเรื่องโลกอะไรเนี่ยเออเฮียตำรวจเมืองนี้มันมีตำรวจปะวะ
ไม่เคยเล่นอ่ะไม่เคยเล่นไง ห่อยังหงห่อไงห่อไม่รู้นี่เพิ่งรู้ว่ามัน เฮ้ยในวอลแม่งนัวจังวะ
เมื่อกี้แม่งตีกันเหมือนยังงงอยู่เลยว่ามันตีกันแล้วใช่ไหมวะตอนแรก เอาขึ้นมาขึ้นมาอยู่กับเพื่อนดีกว่างานสบาย
พี่ชายผมขอใช้เสือแพนด้าอุ้มหน่อยอะแพ้ วันนี้เราจะมาอุ้มหน่อย
เออ
อะไรคือ
หน้าธนาคารกันเยอะเราอยู่หน้าธนาคารกันเยอะมาหน้าธนาคารได้ไหมแลนเขียวอ่ะ
อุ้มหน่อยไอ้เออแล้วกูเออ
แลนเขียวได้ไหมแลนเขียวแลนเขียว
มึงเอออยู่แล้วมึงเอออยู่แล้วกูรู้ไม่กูรู้แล้วว่ามึงเออไอชิปกูรู้แล้ว มึงเอออยู่แล้ว
เบรกเบรกเราลงมาคุยกันเลย เคลียร์เลย
ตรงหน้าธนาคารเยอะนะเพื่อนมาหน่อยดิ
ขึ้นมาแล้วตกไปไหน
มาเอาหน่อย
ไม่ไม่เออ
หลวงพี่ไปเอาศพมาดิพี่
ไปเอาศพดิไอชิปไปเอาศพไปเอาศพไปเอาศพ
เอาศพก่อนไปเอาศพก่อน
ไอชิปไปเอาศพเร่เร่เร่เบิกศพตรงนี้ได้ ไม่ว่างวันนี้ผมเป็น เอ็ม เค เค น้อง
มันขโมยได้อะพี่มันขโมยได้เหรอ
โหอีกสามศพครับมาเอาหน่อยใครไม่มีศพอ่ะมาถือหน่อย
ได้ชิปไปไหนอ่ะ
กูอยู่ไหน
ได้ได้
เออกูอยู่นี่ ไม่จอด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 ชิวๆก็เออแล้วเนี่ยตำรวจห้าคนเนี่ย
จริงนะ
โดนด่าพี่โดนดุนะพี่
เจ็บคอว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไล่เคสแบบเป็นกรุ๊ปเว้ยเชื่อกู
ศพ
สามศพ
เฮ้ยเขาบอกว่า report
เจอกับเดอะเดอะริปเปอร์ครับเดอะริปเปอร์ริปเปอร์ใช่ไหมชื่อแก๊งเดอะริปเปอร์วะ
ตาเซิร์กตาเซิร์ก
หน้าหน้าธนาคารยังเหลืออีกสาม
ว่าไงชิป
พวกกูเจเจมาเกี่ยวน้ำดำพวกว่า กูมาลิงมาลิงมาลิงกันมาละมาละ
เย็ดโอ
เป็นไงแม่ง
เฮียเวอร์ชันนี้แม่งอยากได้ ได้จัดได้จัด ได้จัด โอ้ยดังนะ
เฟี้ยวมาก
เอ้ย
very good
very good เอ้ยไอไอเวอร์ชันนี้ชอบชอบ
ถูก
พี่ชอบลุงก็ต้องชอบ
ตาแม็กตาแม็กไปฟัง
เออ
ตาแม็ก
โอ้ตาแม็กชอบเลยอะถ้าเจอเวอร์ชันเนี้ย
เออ
เมื่อวานอะเมื่อวานแบบกลางวานอะ
ตรงไหนตรงไหน
ยี่แม่งรั่วแม่งรั่วจริง ตัวเนี้ยแม่งเออหลุดไปเยอะจัดเลย เออ เฮ้ยแล้วร้องเพลงได้แบบนี้คือไอ้นี่นะดิ อยู่ด้วยกันได้นะดิมาถึงมาอยู่ในธนาคารไหมได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
สวยครับผม
ชิปเปอร์ธนาคารไหมเฮ้ยไปได้อยู่นะชื่อท้ายธนาคารอะนี่
อันนี้เดี๋ยวผมดูนามสกุลตาเซิร์ก่อน
บนธนาคาร
ไปยังไงวะ
เซิร์ชชานนท์เนี่ย
โอเค
ไอ้เหี้ยอาจจะบอกว่า
เอ้ยอยากตั้งด้วยอ่ะ
อ่ะดิอ่ะดิชิปเปอร์ชานนท์อ่ะอ่ะดิอ่ะดิ
เขินเขิน
มาดิแต่แต่ตระกูลมีอยู่สามสี่สามคนนะตระกูลอ่ะ
โอเคสวยสวย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าชิปเปอร์ชานนท์เป็นสี่ละเออตอนนี้ต้องเป็นสี่ละ
ถูกต้องต้องงั้นโอเคไหมเดี๋ยวเราจะเต้นแบบพวกเอลเออะตระกูลชานนท์เรา
โอเค
เอ้ยของคาโนโอเคเราไป
ไปไหนเราไปคาโนเหรอ
น่ะเออ
ไปคาวอน
ตานี้ตาช็อปเปอร์เอ็ม
พี่ฮัลโหลเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนมันมุกกันไปหมดนะมึงมาไม่กี่คันก็พอแล้วนะ
ออกเมืองทางออกเมืองทางออกเมืองออกเมือง
ไปเลยไปเลยไปเลยไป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 
ฮัลโหลขับเป็นไหมเนี่ย
เอามาชน
กินหน่อยดิ กิน
ที่นี่ไม่มีหมอตำรวจใช่ปะไม่มีใช่ไหม
ไม่มีศพไม่มีมีแค่ศพ
ขับหาศพเพื่อนหน่อยขับหาศพเพื่อนหน่อย
รถลากเป็นกลุ่มได้เลยเราก็ทืบเพิ่ม
โอเคซอยหาเนี่ยจุ่มเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อย
ตามซอยมันอยู่ตามซอย
อ๋อเพื่อนเราโดนอุ้มเหรอตอนนี้ไอชิป ใช่เหรอ
สองศพสองศพ
ขอ
มันอุ้มเพื่อนเรา
ขอถามหน่อยดิเฮ้ยเอาเอาเอารถมาจอดเรียงอันนี้อุ้มกี่เคสนะ
เมาไอ้เหี้ย
แพ้อ่ะมาไปก่อนแน่
เลื้อยเลื้อยเลื้อย
มามานี่ดิไอ้ไอ้
เฮ้ยทำไม
ฮัลโหล
เฮ้ยศพศพเหลือไม่มีใครห่อ
เฮ้ยมันพูดอะไรกันวะงงว่ะ
มันตายแล้วแล้วมันแล้วมันเอาศพ
ไม่รู้ว่ามันอยู่กันตรงไหนเราก็ไม่รู้เฮ้ย
เพื่อนได้ยินอ่ะ
เนี่ยที่เดิม
เหี้ย
ไอ้เหี้ยเธอแตกไอ้ยิปเธอแตก
เราจะดัก
ไอ้ยิปเธอแตก เฮ้ยเธอแตก ไม่มีไม่มีหมอไม่มีตำรวจ วัดกันไฟอย่างเดียวเหรอ ไฟอย่างเดียว ใครแพ้ไปก็ต้องกลับแพ้เลยเหรอเมืองนี้ จะแตก หรือว่าแตกเป็นที่กูเนี่ย โห พี แอล สิบเอ็ด เป็นที่ผมเหรอ เอ้ยแต่ถึงมองแบบนี้ดีนะมองเห็นชัดดี เออแล้วไม่มีเคสเพื่อนเลยอ่ะ ฮัลโหลเชฟ เฮ้ยเหรอ โอ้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 ว้าว เชฟอยู่ปะเนี่ย โอ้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  โอ้โอ้โอ้ วาร์ปแบบโคตรวาร์ปอะ ฮัลโหลเชฟ ฮัลโหลเชฟ น่าจะขับได้เนี่ย ฮัลโหลเชฟ เชฟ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  โอเค
อุ้มขึ้นรถไปก่อนก็ได้น้องไอ้เหี้ย
ร้
อะไร
ร้านหรูมันนะร้านหรูมันนะ
โอ้ต้อง
กูถึงแล้วเอ็กกูถึงแล้ว
ใครวะ
ไหวไหวไหว
ตรงยาวเลี้ยว
ไหนนี่หรอ
ทำไมมันห่อนี่วะ
นี่หรอเอาดิเชฟคมดิเอาดิเนี่ยใจใจใจเชฟเอาดิ
ที่พี่เขียวยี่สิบอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงดิมึงยิงดิ
ยิงเขียวเนี่ยเว้ยเห็นไหมเนี่ยเว้ยเว้ย
มึงตัวแข่งจริงปะเนี่ยเอาดีของผมอ่ะ เออตามอยู่ บูตามอยู่เนี่ย น้ำหนักมึงเยอะไง
อยู่ใกล้ๆเองพี่เคสกดมาล่าสุดอ่ะ
นายเบรกบูทเป็นปะ
นี่สามร้อยกว่าเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
ไม่มีตอนนี้กูกระพริบกระพริบอะไรวะเนี่ยกูงง
พี่ต้องออกจากตรงนั้นพี่ต้องออกจากตรงนั้น
ใช่ไหมพี่ขับออกไปก่อนพี่ขับไปไกลอ่ะ
มึงขับเลยแพนด้าเฮียมึงบอกกูมึงก็มาขับเลยกูยิงเอง มึงมาขับเลยกูยิงเองกูคมจัด
วินโดว์วินโดว์
เจอเหมือนบั๊กเลย
เออมึงขับเลยเอามึงขับดิมึงขับ
ร้านปืนอ่ะ
กูยิงเอง
โอ้ยเจ๊ยามาเปียมัน
เอ้ยเอามาเลยกูกูกูเล่นเก่งนะเวลากูฟังเพลงเนี้ยไอชิปมา บทสวดที่อะไรเนี่ยฮะ อะสวดมึงสวดอะไรดิ มึงสวดมึงสวดอะไรดิ
ไอ้หรอหรอซ้ำมาคนหนึ่งดิ
มึงเล่นของปะดิ
ไม่ได้เล่นโอ้ธรรมดาเลยนี่นี่นี่ ตะเถอะ
เอ้ยไอ้เอ้าเขาตบหายแล้วไอ้ชิปอ๋อยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ อยู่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 
ไอ้หรอคิวรอดไปแล้วนะไอ้คิวรอดไปแล้วนะมันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
เอาอย่างหมามาเฮีย
มันบอกว่ามันบอกว่าคนคนคนอุ้มแคทมันให้นายกส่งตัวเจลไปไหนแล้วไม่รู้